ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
เริ่มกันด้วยเรื่องของกรมทรัพยากรธรณีขอให้อาสาสมัครเครือข่ายกรมทรัพยากรธรณีเฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระยะ สองถึงสาม วันนี้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติของกรมทรัพยากรธรณีและประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสเฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินถล่มอำเภอศรีบรรพตอำเภอตะโหมดอำเภอศรีนครินทร์อำเภอกงหราอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอหาดใหญ่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาอำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาและอำเภอจะแนะอำเภอแว้งอำเภอตากใบอำเภอสุไหงโกลกอำเภอศรีสาครอำเภอสุขิรินทร์อำเภอรือเสาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องวัดปริมาณน้ำฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรประกอบด้วยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้มีฝนตกหนักสะสมอาจส่งผลให้เกิดแผ่นดินถล่มได้ทั้งนี้ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณีเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังภัยและวัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่องหากเกิดเหตุให้แจ้งสถานการณ์แผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบและแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมปฏิบัติตามแผนการเฝ้าระวังที่ได้มีการอบรมไว้แล้ว
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช